เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนาย Arnon Sawiwut ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เสนอขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ โดยกระผมได้ปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับมาตรฐานตำแหน่งในด้านของการปรับประยุกต์ ซึ่งมีรายละเอียดแนวทางการปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับ ในบริบทของโรงเรียนมวกเหล็กวิทยา ซึ่งนับได้ว่าเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 48 ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน 1,740 คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา 89 คน ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพ เลขที่ 496 หมู่ 9 ตำบลมิตรภาพ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีครับ จากสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ในปัจจุบัน โดยเฉพาะในรายวิชาภาษาไทยที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายนั้น จะเห็นได้ว่านักเรียนมีความเอาใจใส่ในการเรียนรู้ลดน้อยลง รวมถึงมีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการขาดความรู้ขาดทักษะในด้านของการอ่าน การเขียน การฟัง การดู การพูด รวมไปถึงหลักภาษาไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแต่งบทร้อยกรอง ประเภทโคลงสี่สุภาพสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งจากการสัมภาษณ์นักเรียนจะเห็นได้ว่าได้รับคำตอบไปในทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือ เป็นเนื้อหาที่ยาก นักเรียนไม่เข้าใจฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพ ไม่เข้าใจการสัมผัส และไม่เข้าใจความงามทางวรรณศิลป์ที่จะต้องแต่งให้สอดคล้อง และก็ถูกฉันทลักษณ์ตามบทประพันธ์แต่ละประเภทครับ ซึ่งจากสภาพปัญหาเหล่านี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้นักเรียนขาดความเอาใจใส่ในการเรียนรู้ภาษาไทยในด้านอื่นๆอีกด้วย ด้วยปัญหาเหล่านี้กระผมจึงได้นำเข้าสู่กระบวนการ PLC ภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้มีการศึกษาปัญหา การหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะทำให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้มีการจัดทำการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องของการแต่งบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพ โดยใช้การเรียนรู้แบบร่วมมือ บูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ในเรื่องของการแต่งโคลงสี่สุภาพสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในครั้งนี้ครับ ในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือนั้น เป็นสิ่งที่จะทำให้นักเรียนได้มีโอกาสในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ได้ใช้ความสามารถในการสื่อสาร ที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะในการแต่งบทร้อยกรอง ได้ใช้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยี ในการออกแบบกราฟิกที่สวยงาม เหมาะสม และสอดคล้องกับวัยครับ อีกทั้งในด้านของการบูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ก็คือใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นของมวกเหล็ก ซึ่งอำเภอมวกเหล็กนับได้ว่าเป็นอำเภอที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง อยู่หลายที่ สิ่งใกล้ตัวเหล่านี้เมื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้แล้ว จะทำให้นักเรียนเกิดความตระหนักรู้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องของการแต่งบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพ โดยจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือบูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในครั้งนี้นั้น มีกระบวนการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ครับ 1. การศึกษาสภาพปัญหา ซึ่งจะเห็นได้ว่าปัญหาในครั้งนี้คือนักเรียนขาดความเอาใจใส่ในด้านของการเรียนรู้ นั่นมีสาเหตุมาจากการที่นักเรียนไม่เข้าใจในฉันทลักษณ์ ไม่เข้าใจในคำสัมผัส แล้วก็ไม่เข้าใจในความงามทางวรรณศิลป์ของบทร้อยกรองนั่นเองครับ 2. ได้มีการศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ที่สอดคล้องและเหมาะที่จะนำมาพัฒนานักเรียนให้ตรงกับรูปแบบของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ครับ รวมไปถึงการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการของ Active Learning ครับ 3. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กลุ่มเป้าหมาย คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 จำนวน 33 คน ในปีการศึกษา 2567 ครับ และ 4. สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนดังต่อไปนี้ 1. ผู้เรียนสามารถอธิบายหลักการแต่งบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพ โดยได้วิเคราะห์จากใบงานที่ 1 เรียงถ้อยร้อยโคลง พบว่านักเรียนจำนวน 33 คนผ่านเกณฑ์การประเมินคิดเป็น100% ครับ 2. นักเรียนสามารถแต่งบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพ และเขียนนำเสนอได้ จากการศึกษาใบงานที่ 2 เขียนแผนภาพความคิดลิขิตโคลงสี่สุภาพ จะเห็นได้ว่านักเรียนจำนวน 33 คนผ่านเกณฑ์การประเมินคิดเป็น100%และ 3. ในด้านของความเอาใจใส่ในการเรียนในการแต่งบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพนั้น ได้มีการสังเกตพฤติกรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน พบว่านักเรียนจำนวน 33 คนผ่านเกณฑ์การประเมินคิดเป็น100%ครับ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ นอกจากจะใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือ และบูรณาการกับการเรียนรู้ กับแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นของมวกเหล็ก ที่นอกจากจะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงประเภทของโคลงสี่สุภาพ ชนิดของลักษณะของโคลงสี่สุภาพแล้วนั้น ยังทำให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นโดยการทำกิจกรรมกลุ่ม นักเรียนได้มีการช่วยเหลือกันในระหว่างกลุ่ม ได้มีการช่วยเหลือแบบเพื่อนช่วยเพื่อน นอกจากนี้ในด้านของการปลูกฝังจิตสำนึกรักท้องถิ่น ยังทำให้นักเรียนได้เรียนรู้วิถีชีวิต ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของมวกเหล็ก ที่สอดคล้องกับคำขวัญ เนื้อนุ่ม นมดีกะหรี่ปั๊บดัง คลังเครื่องหนัง วังรีสอร์ท ยอดน้ำตกนำมาใช้ในการแต่งบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพในครั้งนี้ ทำให้เกิดการตระหนักรู้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นอกจากนักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการแต่งบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพแล้ว นักเรียนยังได้มีการปลูกฝังจิตสำนึกรักบ้านเกิดรักท้องถิ่นอีกด้วย และในการเรียนรู้ในครั้งนี้นักเรียนสามารถที่จะนำไปต่อยอด ในการสร้างเป็นหนังสือส่งเสริมการอ่าน โดยใช้รูปแบบของบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพ เพื่อที่จะพัฒนาเพื่อนๆนักเรียนที่มีปัญหาในการอ่านและการเขียน และเกิดการเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ขอบคุณครับ